โอเคค่ะชาวเรานะคะ เดี๋ยวเราจะหนีขึ้นไปนอนบนดอยกันนะคะสองคืนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอแวะพักท้องกินข้าวก่อนนะคะ เราอยู่ที่ร้านโป่งแยงแอ่งดอยค่ะ <laughs> มีความเอิ้นยากนิดนึงนะคะ ร้านน่ารักมากบรรยากาศดีมาก อยู่ริมลำธารน้ำตกแม่สาไปเลยจ้า เราสั่งอาหารมาแล้วนะคะ นี่เลยมาแล้วเร็วมากสามอย่างจ้า นี่นะคะก็จะเป็นออเดิร์ฟเมืองนะคะ เป็นน้ำพริกหนุ่มจ้ะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นไก่บ้านทอดเกลือค่ะ ส่วนอันนี้เรียกอะไรนะ ต้มซี่โครงอ่อนใบชะมวง เป็นแบบต้มยำน้ำใสค่ะ เดี๋ยวขอพักท้องกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามไปเจอกันที่โรงแรมเลยค่ะ อิ่มแล้วนะคะ แล้วก็เช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดแปด แปดร้อยสี่สิบสองบาท อ่า อร่อยทุกอย่างค่ะ แถมบรรยากาศดีด้วย เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าค่ะเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ ชื่อไอนาลาคาเฟ่ค่ะ คือขับรถเข้ามาแล้วว้าวไปเลยทุกคน คาเฟ่อยู่กลางเขาจ้า จะออกแนวแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง มีกลิ่นญี่ปุ่นนะจ๊ะ น่ารัก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปสั่งเครื่องดื่มข้างในกันนะคะอืม อันนี้น่าจะกำลังลงต้นใหม่ ต้นใหม่ ต้นใหม่ ต้นข้าวใหม่ หมอเดานะคะ ว่าน่าจะเป็นต้นข้าว ไม่สิ ข้าวต้องอยู่ในนา อันนี้มันไม่ใช่น้ำ ไม่น่าจะใช่ข้าวละ มีสกีมากเลยค่ะ ชอบชอบชอบ น้ำน้ำน้ำ ตอนนี้นะคะเราว้าบกันมาที่อีกหนึ่งคาเฟ่ค่ะ ชื่อไอนาราคาเฟ่เป็นคาเฟ่ feel ญี่ปุ่นทุกคน เขาอยู่กลาง
หุบเขา
หุบเขา
อืม
ดีงามมากเป็น feel ญี่ปุ่น แล้วก็มีที่เราเดินมาคือเขากำลังลงนาข้าวนะคะ เป็นนาข้าวสาลี <laughs> ใช่ feel ดีมาก แล้วก็มีเหมือนว่าแบบมีโต๊ะให้นั่งอย่างนี้ แล้วก็มีซุ้มมีบ้านหลังน้อย แล้วคุณน้องมดก็กำลังไหลลงมา ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะหมูขึ้นมาอยู่บนดอยแล้วนะคะ ที่นี่คือ Bubble Sky Glamping เชียงใหม่ อันนี้เรียกแม่ริมใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ เรายังอยู่ เราอยู่บนอำเภอแม่ริมนะคะทุกคน ให้เทควิวก่อนเลยค่ะ และที่เด็ดของที่นี่นะคะ ก็คือเต็นท์โดม เรียกเต็นท์ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ เขาเป็น bubble นะคะทุกคน เดี๋ยวพาชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหมอจะพาไปดูห้องด้านในกันนะคะ อันนี้ใช้คำว่า room tour ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> dome tour อย่างนี้ ไปค่ะ อ๋อ อธิบายก่อน อ่า น้องเขาก็คือแนะนำว่ามันมีประตูเป็นสองชั้น เวลาใช้อ่ะ ให้เปิดทีละชั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลมมันฟีบ แต่ถ้าลมมันฟีบเราก็ปิดประตูให้หมด เดี๋ยวมันก็จะพองออกมาใหม่ อ่า ใช้เวลาแบบห้านาทีสิบนาที ประมาณนี้เนาะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีซิปอีกประตูหนึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ เชิญจ้า ฟุ้งฟิ้งกินกล่องแก้วมากเลย นี่แหละค่ะ ในห้องนะคะ น้องเขาก็จะมีแอร์ให้เรา แล้วก็มีปลั๊กไฟไว้ให้ใช่ไหม อ่า แล้วก็มีโต๊ะวางของอีกนิดหน่อย รอดูกันว่าคืนนี้นะคะ เราอ่ะจะได้เห็นดาวไหม และนี่นะคะ ก็เป็นที่นอนของเรา โอ้ยเตียงนุ่ม ดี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 เตียงนุ่มมาก ค่ะ แล้วก็ห้องพักนะคะ โดม bubble อันนี้นะคะ จองมาในราคา ห้องพักรวมอาหารเช้ารวมหมูกระทะนะคะ อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ช่วงประมาณ ห้าโมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะเอาหมูกระทะมาเสิร์ฟ เดี๋ยวเราไปกินข้างนอกกันนะคะ และอีกหนึ่งทีเด็ดของที่นี่นะคะ ก็คืออ่างอาบน้ำแบบนี้เลยค่ะ มาแล้วช่วงเวลาที่เรารอคอยนะคะ หมูกระทะบนดอย เรากลัวไม่อิ่มเนาะเราก็สั่งคะน้าหมูกรอบมาอีกหนึ่ง ต่อด้วยกะเพราหมูกรอบของเฮียด้วยจ้าอีกหนึ่ง เดี๋ยวเราขอตัวไปกินหมูกระทะบนดอยก่อนนะคะ Morning ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ เราลงมากินอาหารเช้าค่ะ ทางโรงแรมจัดไว้ให้แล้ว แบบนี้เลยจ้า มีข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวต้มหมูกับกุ้งค่ะใส่เห็ดหอมด้วยนะคะ น่ากินมาก นี่แล้วก็มีไข่ดาวกับไส้กรอกแล้วก็สลัดผักค่ะ ตามด้วยแตงโมอีกหนึ่งนะจ๊ะ ขอตัวกินข้าวเช้าก่อนนะคะ เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเมื่อ มื่อคืนแล้วนะคะ ตอนนี้นะเรามาเบรกกันที่คาเฟ่ชื่อ Between ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมเรียกลำธารได้ไหม ลำธารน้ำตก ของแม่สา ของแม่สาใช่ เดินเข้ามาด้านในเลยนะคะ ก็จะมีทางเดินแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสะพานแขวนเหรอ เมื่อกี้น้องบอกว่ามีสะพานแขวนด้านในนะคะ ก็จะมีสะพานแขวนให้เราได้เดินเข้าไปแบบนี้เลย feel ดีมาก ต้นไม้เยอะร่มรื่นมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะย้ายที่พักกันอีกหนึ่งที่นะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ ว่าที่พักของคืนนี้จะสวยขนาดไหน ตามไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะหมอเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Nice Story เชียงใหม่นะคะ ที่อำเภอแม่แตงอ่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะคะ มีบ่อน้ำอยู่ด้านหน้า มีลำธารอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวพาทุกคนดูที่พักกันนะคะ พอเราเปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ นี่เลยจ้าชาวเราเราจะมีอ่างใหญ่ให้เราได้แช่น้ำกันอีกแล้วนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ มีโต๊ะทานข้าวนี่เลยตะกี้พี่เขาเอา welcome drink แล้วก็เอา afternoon tea มาเสิร์ฟแล้วด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้จะรวมอยู่ในเซตของห้องพักเลยนะคะ และในมุมทานข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นตู้ใหญ่ให้เราด้วยนะคะ ดีมาก แล้วถัดมานะคะ นี่เพื่อความบันเทิงค่ะ มีลำโพงตัวใหญ่ให้พร้อมกับแก้วไวน์ด้วยนะคะ ด้านหลังหมูเป็นชุดดริปกาแฟ แล้วก็จานชามและไมโครเวฟค่ะ และมุมนี้นะคะก็เป็นมุมนั่งเล่นที่อยู่หน้าห้องนอนนะคะ ที่ให้เราไว้เสพวิวแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวหมอพาเข้าไปชมห้องนอนกันนะคะ เวฟ หลังที่เราจองมานะคะ เป็นบ้านไนท์สามสำหรับนอนสี่ท่านนะคะ ก็จะมีสองเตียงใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เอาอี นุ่มๆแน่นๆดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมุมตู้เสื้อผ้านะคะ มีของใช้ มีผ้าขนหนู มีราวแขวนผ้าจ้านะ ข้างล่างจะเป็นไดร์เป่าผมกับของใช้ค่ะ และด้านปลายเตียงเรานะคะ ก็นอกจากจะเป็นมุมกระจกแล้วยังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ พอเราเดินเข้ามาด้านในห้องนะคะ ก็ยังมีมุมให้เราได้นั่งเล่นด้วยนะคะ ชมวิวค่ะ ในห้องนอนเรายังมีตู้เย็นเล็กให้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ใส่เครื่องดื่มไว้ให้เราด้วยค่ะ เป็นน้ำอัดลมแล้วก็น้ำเปล่าจ้า ด้านหน้าเรามีตะกร้าผ้าใบใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำด้านในกันนะคะ โอ้ขาวจัวเลยจ้า มี rain shower นะคะ ที่นี่ระบบทำน้ำอุ่นก็จะเป็นระบบแก๊สเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีฝั่งชักโครกก็จะมีสายชำระให้เรียบร้อยเลยนะคะ ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่แล้วก็สะอาดมากเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีไฮไลท์ด้วยค่ะ อยู่ด้านหลังเราจ้า ค่ะ แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ชื่อบ้านไนท์สามสีครีมสำหรับพักสี่คนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้รวมอะไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะ อ่านก่อนเยอะเลย <laughs> ราคานี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะรวม welcome drink ให้เมื่อกี้นะคะ ชุด afternoon tea นะคะ แล้วก็จะมีอาหารเช้า มื้อเย็นได้หมูกระทะด้วยค่ะ แถมฟองสบู่ ฟอง ฟองสบู่ bubble ใช่ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของใช้ต่างๆที่อยู่ในห้อง ที่ชอบมากเลยคือมินิบาร์ค่ะ ให้ทั้งเซตเลยนะคะ คือมาถึงแล้วก็จะหิวหิวนิดนึงนะคะ ก็เลยสั่งอาหารของที่นี่ทานด้วยเลยค่ะ นี่เลยของหมอเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับจ้า ตามมาด้วยต้มจืดเต้าหู้นะคะ คุณพี่น่ารักมากบอกว่าถ้าไม่ร้อนก็เข้าไมโครเวฟอีกทีนึงได้นะคะ แต่จริงๆคือมันร้อนแล้วนะ <laughs> ส่วนของเฮียนะคะ เป็นผัดกะหล่ำปีค่ะ ใส่หมูสับ ที่นี่จะเป็นกะหล่ำม่วงนะคะ ขอว่าไปกินมื้อกลางวันก่อนนะคะ อันนี้คืออะไรช่วยกันเฝ้าบ้านเหรอ ว้าว ชาวเราคะตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เรารอคอยค่ะ นั่นคือหมูกระทะริมเขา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  เซตนี้นะคะก็คือมาพร้อมกับห้องพักเลยนะคะเราก็จะกินหมูกระทะแล้วเราก็จะเสพวิวภูเขาแบบนี้เลยค่ะ